ครับมื้อนี้พ่อลูกอีสานนี่เหมือนเดิมนะครับมื้อนี้หนูพี่น้องน้องเลี้ยงหนูมาตัวหนึ่งครับ ถอนขนละเลยถอนขนมื้อนี้สิขั่วที่ขั่วหรือสิอ่อมหรือสิสูตรใดบ่พี่น้องได้บ่ได้ก็สิลองเบิ่งครับสิได้แบบใดมาติดตามเบิ่งนะครับพริกแกงก็ตำไว้แล้วตำพริกแกงครับย่างก่อนสูตรเด็ด สูตรเด็ดครับใส่น้ำปลาไปเลยอืมสูตรเด็ดเคยกินบ่พี่น้องใส่น้ำปลาไปมันนัวๆจักหน่อยย่างไปจังซี่ล่ะย่างก่อนครับสุกๆจักหน่อยย่างไปก่อนเบิ่งนี่เบิ่งนี่
ลงให้ เอฟ ซี
เออผัดหนูผัดหนูสับแล้วครับสับแล้วใส่พริกแกงใส่ไปเลยโอ้พริกแกงอ่ะใส่ใส่พริกแกงสิกันแซ่บไปแล้วหอมเลย
เดี๋ยว นะบอกเขาด้วยนะ
ฮะ
ไม่ใช่เชฟเพียวนี่เชฟเล่ใส่เลย
สูตรเด็ด สูตรเด็ด ใส่เลยขั่วไปก่อนเอาไปก่อนเดี๋ยวหนูเราไปขั่วเลยครับพริกแกงหอมแล้วใส่น้ำนี่น้ำล้างโคกสูตรเด็ดใส่เลยอืมบอยมันนั่นจะขาวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยปรุงครับ
ชูรสใส่เลย
ชูรส ใส่ลงไปใส่หลายแซ่บหลาย
โอ้โห
เอามือหนวดมันบ่เหียมันบ่เหียมันหั่นน่ะมันถุงมันเปียก
ใส่หวาน บอกหนูใส่
ของคู่กันกับรสดีโอ้ยผู้ใดบ่กินเราบ่หนวดชูรสน่ะ
นะ
ทีนี้
ผงแหงกลัวหลาย
มีผู้ใดบ่กิน
ทำไมอร่อยใส่ชูรสอร่อยเลย
อืมถ้าไม่ใส่ชูรสจะรู้เลยนะว่ากับข้าวมันใส่ไม่ใส่อ่ะ
คล้ายๆเขาเขาโดนปลูกฝังเรื่องขึ้นรถไปแล้วเรา
อืมเหมือนตำบักหุ่งเลยแหละบ่ใส่บ่ได้
ติดเรื่อง มันกำนึกไปแล้วต้องเลยขึ้นรถ
ใส่น้ำปลาหน่อยปิดฝาไปคือเก่าไปเถอะพี่น้อง
เออเออเออ
ครับ ใส่น้ำจังหน่อยปิดฝาไปรอสุกอย่างเดียวเราใส่กะเพราไปทีนี้แล้วก็พร้อมเสิร์ฟ
เออ มันแซ่บ
โอ้หอมครับพร้อมเสิร์ฟสับเป็นตอนนะครับขัวครับโอ้โทรศัพท์ไอขึ้นโทรศัพท์เลย
อายความแซ่บ
ไอความแซ่บความหอมความนัวเบิดน้ำกันนี่แหละพี่น้องมาเด้อครับมากินข้าวน้ำกันข้าวแลงคั่วหนูอ่อมหนูแล้วเอื้อนที่ยังหมูแล้วจะพูดที่เอื้อนนะครับมามาคลิปนี้เดี๋ยวพอแค่นี้นะครับอะไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผู้ชมในนี้นะครับสวัสดีครับ